ฟรีน สโรชา ขนเซอร์ไพรส์จัดหนักให้แฟนคลับในงานวันเกิด ฉลองอายุครบรอบ 26 ปีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนักแสดงสาวสวย ฟรีน สโรชา จันกิมฮะ นักแสดงสาวสังกัด Idol Factory จำกัด ที่มีผลงาน on air อยู่ในขณะนี้กับซีรีส์ Girls Love แนวพีเรียดเรื่องแรกของไทย ปิ่นภักดิ์ The Royal Pin โดยปีนี้จัดแฟนมิทติ้งวันเกิดสุดยิ่งใหญ่กับงาน The FREENAIRY Oracle SAROCHA Solo Stage Birthday Fan Meeting ณ Thunder Dome เมืองทองธานี พร้อมเหล่าแฟนคลับที่มาร่วมฉลอง ความสุขแบบคับคั่งจนล้นฮอลล์การแสดง โดยปีนี้สาวฟรีนขนโชว์มาแบบจัดเต็ม และมีแขกรับเชิญสุดเซอร์ไพรส์ที่ทำเอาแฟนๆ ในงานตะลึงต้องไปตามๆกัน เปิดโชว์มาด้วยโซโล่โชว์ของสาวฟรีนกับชุดสวยสะกดสายตาในซิงเกิลโซโล่ของนักร้องสาว เจนนี่แบล็คพิงค์ต่อเนื่องด้วยเพลง Versace on the Floor จากนั้นพิธีกรของงานขึ้นมากล่าวทักทายต้อนรับแฟนๆ และแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานอย่างเป็นทางการจากนั้นเรียกเสียงกรี๊ดสนั่นกับแขกรับเชิญสุดเซอร์ไพรส์คนแรก โบเมลดา ที่ขึ้นมาโชว์เดี่ยวและร้องเพลงคู่กับสาวฟรีนทอัมเออาคนดูอมยิ้มไปตามๆกัน จากนั้นพูดคุยถึงความสนิทสนิมภาษาเพื่อนร่วมวงการบันเทิงของทั้งคู่ ต่อด้วย VTR Photobook ที่นำมาเปิดให้ดูเป็นที่แรกในงานนี้ หลังจบ VTR ฟรีนโชว์ร้องเพลง Best Part พร้อมกับเล่นกีตาร์เรียกได้ว่าเป็นภาพที่แฟนๆแทบจะไม่เคยได้เห็นกันมาก่อน จากนั้นตามมาด้วยแขกเซอร์ไพรส์ชุดที่ 2 กับวง หนุ่มๆวง Proxy ที่ขึ้นมาโชว์เพลงฮิต คนไม่คุย และที่ไม่รัก จากนั้นพาทุกคนไปชม VTR เบื้องหลังกว่าจะเป็นคอนเสิร์ตในครั้งนี้ ทั้งการซ้อมทั้งการเตรียมงานก่อนที่พิธีกรจะนำเข้าสู่ช่วงซึ้งกับ VTR Fan Project เล่นเอานักแสดงสาวถึงกับน้ำตาคลอเบ้าด้วยความประทับใจกับความรักที่แฟนคลับมอบให้ จากนั้นเสียงกรี๊ดก็ดัง กระหึ่มไปทั้งฮอลล์อีกครั้งเมื่อเพลง Happy Birthday ดังขึ้นพร้อมกับรถเข็นเค้กวันเกิดที่เข็นมาโดย คุณแม่ของฟรีน และเบกกี้รีเบคก้า พร้อมทั้งเพื่อนนักแสดงร่วมค่าย อาทิ เฮงอัศวริศลูกน้ำออนทารา แก๊งนักแสดงจากซีรีส์ฝันรักห้วงนิทรา ขึ้นมาร่วมร้องเพลงและอวยพรวันเกิดให้กับฟรีนและเบกกี้ เฮง ลูกน้ำพูดถึงความสนิทสนมและประทับใจที่มีต่อฟรีน จากนั้นเสียงดนตรีกระหึ่มเวทีอีกครั้งด้วยโชว์พิเศษเพลง เชฟบะ ของฟรีนกับแขกรับเชิญคนสุดท้ายนั่นคือนักร้องลูกทุ่งสาวมากความสามารถไฮอาภาพร ต่อกันยาวๆด้วยเมดเล่เพลงลูกทุ่งสุดมัน ทำเอาคนลุกขึ้นโยกตามกันทั้งฮอลล์ปิดท้ายโชว์กับ2เพลงสุดท้าย ยินดี และเพลงประจำด้อม เกิร์ลฟรีน และกิจกรรมไฮบาย เรียกได้ว่าจบปิดงานไปแบบประทับใจคนดูไม่รู้ลืมเลยทีเดียว